ออกมาแล้วตั้งม็อบอะไรกัน อยู่ตรงราวบันไดอีกต่างหาก
เออ
สงสัยจะไม่สวย เขาคงงงว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกัน
เพราะว่าเกิดม็อบอะไร
น้องซีนเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ขา
น้องซีน
น้องซีนก็โอเคค่ะ
ต้องคิดสิ
เป็นบทหวานหรืออะไรยังไง
โอเค
วัยรุ่น
ไม่รู้ปกติทั่วไป เป็นหนูนี่แหละ
เหรอ
แต่แบบไม่ได้โป๊ะเท่าหนู
มีแมวเดินตัดหน้า
แมวดำตัดหน้าแมวกลัวเลย
อายก็จัง
แมวดำ
เน้นมีอายด้วยเหรอ
ไม่ต้องมีแต่เรา มีเขาด้วย
แล้ว
โอ้พรุ่งนี้
ไปไหนอะ
ว่า
มีอะไร รักเต็มบ้านไง
อ๋อดูอยู่แล้ว
ไหนไหนบอกดิบอกดิ
กี่โมงนะ อ๋อเชิญค่ะพี่อยากให้เขาเดิน
9 โมง
อ๋อเชิญค่ะเดิน
ค่ะเชิญ
เชิญค่ะ9
เลย
โมงใช่ไหมในก็ทวิตด้วย
กี่โมงอะไรยังไม่รู้เลย
เนไม่ตื่น ในทวิตปลุก
เก้า
9 โมง
พวกพี่ด้วย ถามยอบ้างดีนะ
เก้าโมงถึง 9:30นะ
ยอมากินจุกกัน แล้วบอกพี่ตื่น
9 โมงเหรอ เวลากินข้าวเสร็จพอดีเลยกินข้าวเช้า
ไหนแสดง
ทุกคนต้องตื่นต่อไปนี้นะคะ ทุกวันเสาร์ที่ทุกคนต้องตื่นมากินข้าวเช้าเวลา7 โมงถึง9 โมงนะคะ
ได้ข่าวพี่ตื่นเร็วมา 5วันแล้วพี่อยากจะตื่นสายบ้าง
แล้วพอรักเต็มบ้านมาปุ๊บอ่ะหลับต่อได้ไหม
ไม่เป็นหลับต่อค่ะ
ไม่ตื่นมาก็ตื่นมา7 โมงปุ๊บอาบน้ำนอนต่อเลย 9 โมง
ไม่ ได้ ไม่ ดูต่อสิ เพิ่งถ่ายเปิดตัวไปเอง
อะไรคือผู้ถ่ายเปิดตัว
เออ
ถ่ายจบไปแล้วเพิ่งไปถ่ายซีนเปิดตัว
อ๋อ
ตอนถ่ายจบ นึกว่าถ่ายเสร็จแล้วอังคารก็ต้องไปนั่นอีก
มันยังไม่หมด
อังคารไป
ไหน sample น้องพริกให้ด้วยดิ
ไหนอะที่เดิมเห
sample น้องพริกอะ
พรุ่งนี้ค่ะ
รอ
อืม sample หน่อยก็ไม่ได้
พรุ่งนี้ อะไรนะคะ ต้องคุยกับเขาว่าเขาจะเขียนให้มีตัวหนู ถ้ามีอีกเดี๋ยวเราไปขอเขาขอพริกด้วยนะ ขอพริกอยู่ด้วยนะ อะไรนะคะ อ๋อถ่ายรูปไม่ได้
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อเขาถ่ายแค่ตรงนี้ อ๋อไม่ได้หรอก โอเคได้
เสร็จแล้วอะ
ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
เดี๋ยวให้ทีมงานเข้าไปถ่าย
อ๋อ ไปใส่ในรถที่รถ ไปถ่ายในหลังคารถ
ไปถ่ายที่ลานจอดรถอ่ะได้
ขอบคุณนะคะ
โลเคชั่น